เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ยอุกกาบาตตกลงบ้านแล้วนี่ อยากดูจูราสสิกเวิลด์อ่ะแต่พ่อไม่ยอมพาไปดูอ่ะ เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ เฮ้ยอุกกาบาตตกลงบ้านแล้วนี่ต้องไปดู อุกกาบาตโดนพ่อจะเป็นยังไงเนี่ยเฮ้ยก็ดีสิพ่อได้เป็นมนุษย์ต่างดาว เฮ้ยอะไรอ่ะ จับจับเฮ้ยยังไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบไปแล้วกลับไม่บ้านไหมล่ะ อะไรร้อนๆเหม็นๆเนี่ย โอ้ยทำไมไม่ติดอันนี้เนี่ยเกือบไปแล้วเรา เฮ้ยอะไรส้มๆอ่ะ โอ้ยร้อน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  โอ้ยไข่อะไรอ่ะโอ้ เฮ้ยมีเสียงด้วยอ่ะเหมือนมีตัวอะไรข้างในเลยอ่ะมันต้องเป็นสัตว์แน่นอนเลย เฮ้ยมีทั้งหลายฟองเนี่ย โอ้ยตั้งสี่ฟองแน่โอ้ย โอ้ยเราได้สัตว์เลี้ยงใหม่แล้ว โอ้ย แล้วจะเอามันออกมายังไงเนี่ย เฮ้ยสงสัยต้องฟักไข่
บ้าหรือเปล่าวะชาย
กระตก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  เหม็นออกมาเลยสงสัยไม่ใช่ไข่ไก่แน่เลย ทำยังไงดีเนี่ย อืม อ๋อฉันคิดออกแล้วฟักธรรมดาไม่ได้ก็ต้องฟักด้วยวิธีของฉันนั่นแหละ <laughs> จงออกมาสัตว์เลี้ยงของฉัน บ้าเปล่า ฉันปาแรงไปหน่อยไปไหนแล้วเนี่ย เฮ้ยยังไง โอ้ ไดโนเสาร์เท่อะ แต่มันคือตัวอะไรเนี่ย เพื่อนๆถ้าเพื่อนรู้จักอะคอมเมนต์บอกด้วยนะเนี่ยตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้โอ้ยเท่อะ <laughs> ตัวต่อไปต้องออกมา เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอันนี้มีหนามด้วย เพื่อนถ้ารู้ว่าตัวอะไรบอกด้วยนะอุ้ยเท่เลยอะ พี่ปีกตั้งสามฟองเนี่ย <laughs> ต้องออกมา โอ้อยู่นั่นไง เฮ้ยอันนี้สีเขียวด้วยอุ้ยเท่อะตัวเนี้ยคือตัวอะไรเนี่ยคอมเมนต์บอกด้วยนะ นี่อีกสองฟอง โอ้ ยอันนี้เป็นตัวซ้ำอ่ะไปสุดท้าย อุ้ยซ้ำอีกแล้วอ่ะอุ้ยเป็นพี่น้องกันสองคู่เลยอ่ะอุ้ย เอ๊ะแกเป็นพี่น้องกันสินะ อุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะกินได้ไหมเนี่ย อืมแข็งอ่ะกินไม่ได้หรอกว่าแต่พวกแกนี่ไม่ขยับเลยนะอืมไหนลองเดินสิ ไปเดินไป ไม่ขยับเลยอ่ะ ต้องทำยังไงเนี่ย อุ้ยอุ้ยเสียงอะไรอ่ะเฮ้ยทำไมพื้นสะเทือนอย่างนี้เนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมมันสั่นแรงขนาดนี้เนี่ย หรือว่าเป็นเพราะแผ่นดินไหวอ่ะแต่ไม่น่าใช่หรอกมันสั่นเป็นจังหวะเลยอ่ะเฮ้ย เฮ้ยมันคิดออกแล้ว ในเมื่อมีลูกไดโนเสาร์ มันก็ต้องมี โอ้โห สวยแล้ว ช่วยด้วยพ่อจะช่วยด้วยเอาไดโนเสาร์มาเลียน่ะ มาเลีย เอาเล็บมันยาวด้วย ลิ้นเหม็นด้วย ช่วยด้วยพ่อโอ้ยเหม็นอ่ะ
เฮ้ย จะบ้าไงวะเอาตีนไปทำไมเนี่ย
พ่อ ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์มาบ้านเราพ่อ ลิ้นมันเหม็นมากเลยพ่อ
เฮ้ย แกว่าจะตีนเหม็นไงล่ะ
ไม่ใช่พ่อไดโนเสาร์พ่อ
เฮ้ย ไดโนเสาร์ตีนเหม็นคนเนี้ยกินไง
ช่วยด้วยพ่อน่ากลัวไดโนเสาร์อีกอ่ะ